มาตามกันต่อที่ทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังค่ะได้โพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์นะคะบอกว่าตอนนี้การเจรจากับผู้แทนการค้าสหรัฐยังไม่จบเพราะว่าเรามีข้อเสนอเพิ่มเติมหวังว่าจะลดภาษี 36% ที่ตอนนี้หลายคนกังวล นี่ก็เป็นเรื่องปากท้องประชาชนนะมีความสำคัญมากจริงๆนะคะซึ่งทางคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะได้โพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์บอกว่าตอนนี้ได้เจรจากับสหรัฐผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เมื่อคืนวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็เป็นการพูดคุยอย่างเป็นทางการครั้งที่ 2 กับทางผู้แทนการค้าสหรัฐ โดยประเทศของเราได้ส่งข้อเสนอที่ได้รับการปรับปรุงไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้รวมถึงข้อเสนอเพิ่มเติมที่เราได้กลับมาหารือกับหลายภาคส่วนด้วยก็เชื่อว่าจะเข้าตรงเป้าเลยและเป็นที่พอใจกับทางสหรัฐและสร้างความสมดุลประโยชน์กับคนไทยและอุตสาหกรรมไทยด้วยนะคะ ส่วนเรื่องอัตราภาษีจะเป็นเท่าไหร่ได้รับแจ้งว่าทางผู้แทนการค้าสหรัฐจะนำผลการประชุมนี้ไปรายงานยังประธานาธิบดีสหรัฐและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลใหม่ทางสหรัฐก็จะแจ้งให้ทราบพร้อมกันค่ะ
ครับท่านยืนยันนะว่าการเจรจาครั้งนี้ยังไม่จบนะมีงานเอกสารที่จะต้องทำกันต่อเนื่องและทีมไทยแลนด์ที่ประจำอยู่ที่กรุงวอชิงตันก็จะยังเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างต่อเนื่องเช่นกันด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีครับรับทราบผลการพูดคุยอย่างเป็นทางการครั้งที่2กับทางผู้แทนการค้าสหรัฐแล้วโดยรวมก็ถือว่าดีนะแต่ว่ายังไม่จบนะฮะมีบางส่วนที่ยังต้องดำเนินการอยู่ครับ